สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ แล้วก็มีไม้มาแบ่งด้วยนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ นี่อยู่ในดงบอนสีกันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลย อยากดูพันธุ์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ สามารถโทรติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ท่านใดสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งได้เลยนะคะ ปลายทางก็คือรอรับของอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้แดงๆเลยนะคะ ชนะมารนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ 70 นะคะ ชนะมารเป็นไม้ใบแข็งนะคะ แดงเงานะคะ นายทองเหม็นนะคะอันนี้จะเป็นตับวีรชนนะคะ ต้นนี้ให้ไป100 บาทนะคะสำหรับนายทองเหม็น นี่ค่ะอันนี้ซับทวีคูณนะคะ สวยมากแล้วแก่ตัวแล้วค่ะ กัดสีเต็มนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะซับทวีคูณค่ะ กระดูกชัดพื้นออกส้มแดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้เหลืองส้มนะคะ เผื่อใครสนใจ อันนี้จะเป็นไม้หัวนะคะ2ต้นเลยในกระถางนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะ สวยมากแล้วกัดเม็ดชมพูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นม้าสีหมอกนะคะ สีสวยแล้วก็หายากด้วยนะคะ ม้าสีหมอกต้นนี้ขออยู่ที่120นะคะสำหรับม้าสีหมอก3หน่อด้วยกันเลยนะคะ ไม้หัวค่ะ อันนี้บอนเก่าฟอร์มกอนะคะ มีเม็ดด้วยนะคะ บอนเก่าอันนี้จะเป็นหน้าออกน้ำตาลแดงเม็ดสีขาวชมพูนะคะ เป็นกอมาเลยนะคะ ไปทำกอได้ค่ะทนนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ70นะคะอันนี้ลูกไม้นะคะ โทนน้ำตาลแดงสวยเลยนะคะ ขอลูกเป็นลูกไม้เบอร์1แล้วกันนะคะ ไล่เบอร์ให้ต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะ ลูกไม้เบอร์1อันนี้เป็นเบอร์2นะคะ เขามีชื่อแต่หนูจำไม่ได้นะคะหนูขอรหัสเบอร์2ต้นละ60นะคะ สีสวยเลย อันนี้จะเป็นเมฆพับนะคะ ต้นละ100 บาท เมฆพับจะเป็นไม้โทนเข้มนะคะ ออกแบบดำแดงนะคะ อันนี้เป็นสาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามจะกัดขาวนะคะ เวลาโตขึ้น อันนี้ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวนะคะ ตับสาว อันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะ สาวโพธาราม อันนี้เป็นไก่แก้วมาลัยทองแผงนะคะ ตัวแผงกัดสีแล้วด้วย อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ80นะคะ ไก่แก้วมาลัยทองแผง หรือว่าใครอยากได้ตัวต้นฉบับก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อันนี้เบอร์3นะคะกำลังมีดอกด้วย เบอร์3เป็นลูกไม้นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่60 บาทนะคะ ลูกไม้เบอร์4ค่ะ ออกแดงเม็ดแดงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะ สวยมากเป็นไม้ใบไทยนะคะอันนี้ได้2สายพันธุ์ค่ะ เป็นยักษ์นะคะ กูเปรันกับ มีแดงๆอีกต้นหนึ่งชื่อกระแจะจันนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะ คุ้มมากได้2สายพันธุ์เลย ยักษ์กูเปรันกับกระแจะจันนะคะ อันนี้ลูกไม้เหลืองนะคะ น่าจะผสมมาจากเงินทองนาค อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ สวยมากเลยเม็ดถี่ ต่อไปอันนี้ลูกไม้เบอร์ 5 นะคะ เบอร์ 5 ขออยู่ที่ 70 นะคะ ใบใหญ่สวยเลยหนุมานจองถนนนะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ มีหลายต้นในกระถางอยู่นะคะ แล้วก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เป็นไม้หัวค่ะ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กมีพี่ถามกันมาหลายท่านเลย สีเขาหวานนะคะ เป็นบอนโบราณ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ60นะคะ นางกิรินีเทวีนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 60 นะคะ มีหลายหน่อค่ะ เป็นไม้หัว อันนี้ยักษ์รณพักษ์นะคะ นี่เอาไปทำกอได้ค่ะ ฟอร์มสวยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 บาทนะคะ ยักษ์รณพักษ์นะคะ ก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นขุนศรีคชคงนะคะ เขาจะเริ่มกัดลายมานะคะ ตอนเด็กๆก็ใบเขียวนะคะ นี่อันนี้ไม้หัวค่ะ สวยมาก ต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ใครชอบก็สามารถจดชื่อได้เลย มีหน่อขึ้นแล้วนะคะ ขุนศรีโคชคงค่ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ ด่างสวยเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 70 นะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ไม้ชนิดนี้ อันนี้ก็เป็นนาลีบุรพากับลูกไม้นะคะ ที่เป็นลูกไม้แบบใบกำมะหยี่แล้วก็กระดูกชัดๆนะคะ นี่เลยสีสวยทั้งคู่เลยนะคะ นี่ไนยราต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ก็กระถาง6เลยนะคะ ผิวสวยแล้วก็เต็มฟอร์มเขาแล้วนะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ 250 บาทนะคะ นินไอยรานะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจไซส์เล็กก็มีแบ่งเช่นเดียวกันนะคะ 60 นะคะ อันนี้เป็นบอนเก่าฟอร์มกอไซส์ 6 นิ้วต้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ หน่อเริ่มแทงแล้ว อันนี้ขออยู่ที่ 250 นะคะ สวยมากนะคะ เป็นไม้เก่าไม่มีชื่อนะคะ ใบจะใหญ่ ๆ แล้วก็เม็ดจะทั่วเลยนะคะ นี่อันนี้ตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพตอนนี้มีแบ่งต้นละ 50 นะคะ ตะวันชิงภพเป็นไม้ที่เข้มมากเนี่ยค่ะ นี่เลยอยู่ในดงไม้เข้มเลยนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ อันนี้ให้ไปแบบ 2 ต้นคู่นะคะ ขออยู่ที่ 280 นะคะสำหรับพันท้าย พันท้ายเป็นไม้ที่กัดสีด้วยนะคะ ตอนเด็กๆออกเขียว อันนี้จบพระนครนะคะ ตับเทวดาเสาเรือนฟอร์มกอเลยนะคะ คุ้มมากใครได้ไปนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 270 บาทเท่านั้นนะคะ มีหัวค่ะ ไม้พวกนี้นะคะ แตกหน่อเรียบร้อย จบพระนครค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็พวกหนุมานออกศึกนะคะ แล้วก็จะมีมนกิติยานะคะใบยาวๆนี่เลยนะคะอันนี้ยังมีแบ่งอยู่แล้วก็ใครสนใจหงหยกนะคะ ฟอร์ม6นิ้ว5นิ้วยังมีแบ่งนะคะประมาณไซส์ประมาณ5นิ้วครึ่งถึง6นิ้วประมาณนี้นะคะ สวยมากเขาจะเป็นใบสีโทนแดงนะคะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็น หนูนึกชื่อไม่ออก เป็น อินทรชิตหน้าทองนะคะนี่เลยนะคะก็มีแบ่งแล้วนะคะอินทรชิตจะอยู่ที่ต้นละ150นะคะอันนี้จะเป็นไซส์6นิ้วนะคะ5 ถึง 6 นิ้วประมาณนี้นะคะใบยาวสวยมาก อันนี้ขุนไกนะคะนี่เลย อันนี้จะเป็นไม้ที่เลี้ยงหล่อน้ำอยู่ในรางนะคะเราจะหล่อน้ำให้เขาตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้หงสุวรรณเดี๋ยวหนูขอเอาใบไม้ออกก่อนนะคะ นี่หงสุวรรณนะคะ สวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะหงสุวรรณเขาจะเป็นไม้เก่านะคะบอนโบราณอันนี้หนุมานเชิญธงนะคะตอนนี้มีแบ่งนะหนูพาไปชมนะคะสำหรับเชิญธงนะคะแล้วก็ อีกต้นหนึ่งที่พี่ๆถามกันเข้ามาจะเป็นขุนช้างล่มหุบนะคะตอนนี้ก็ยังมีจำนวนนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะน่ารักมากนะคะ ทรงใบคล้ายๆแพนเค้กนะคะมันจะมีไม้ชนิดหนึ่งชื่อแพนเค้กเป็นสีเข้มนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเท้ามหาพลนะคะ ไม้หายากนะคะเท้ามหาพลจะเป็นไม้ป้ายนะคะตอนนี้หนูมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ100 บาทเนี่ยค่ะไซส์ที่แบ่งก็จะเป็น4นิ้วนะคะแต่ว่าต้นเขาโตแล้ว นี่เลย ต้นละ100นะคะมีจำนวนพี่ๆสามารถสนใจสั่งได้นะคะอันนี้น่าเก็บอยู่ตับเดียวกับเท้าหิรันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณเนี่ยค่ะถ้าช่วงไหนแดดดีๆนะคะจะชมพูสวยเลย เศรษฐีสุพรรณนะคะ นี้ใครชอบโทนเข้มนะคะอันนี้หนูให้แบบฟอร์มส่งต้นนะคะแต่มันเยอะมากเลยใบเยอะมากแล้วต้นแข็งมากเป็นไม้นอกตู้นะคะเอาไปทำกอได้เลยค่ะอันนี้ไปตั้งได้เลยอุ้ยใบหอกนะคะโทนดำน้ำตาลนะคะใครชอบหนูขออยู่ที่กระถางละ350 บาทนะคะคุ้มมากอันนี้เลี้ยงมานานนะคะเพราะว่าใบหอกใบไผ่จะโตช้านิดหนึ่งนะคะ นี่เลยใครชอบนะคะสีสวย เข้มมากๆเลย บอกว่าใบหอกเรียกหอกดำน้ำตาลฟอร์มกอก็ได้นะคะสวยมากอันนี้ นกนะคะพระยานกดำอันนี้ก็จะเป็นกระแจะจันนะคะเดี๋ยวหนูไปเช็คต้นลูกให้เหมือนจะเริ่มออกแล้วนะคะสำหรับกระแจะจันไม้ทนแดงนะคะ นี่แวะพามาชมนะคะก็พี่ๆสามารถเข้ามารับชมได้ทุกวันเลยนะคะเดี๋ยวหนูพาชมนะคะ นี่กวนอูอันนี้ อัมพรนะคะอัมพร นะคะอันนี้พญาพันวังนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะพญาพันวังเขาจะเป็นไม้กัดแดงนะคะ นี่เลยตอนนี้ไซส์4นิ้วจะอยู่ที่40 บาทตอนเด็กๆพื้นจะเป็นสีนี้มาก่อนนะคะนี่ออกขาวๆมาก่อนนะคะแล้วก็ข้างๆจะเป็นหงหยกนะคะหงหยก อันนี้ก็ออกแดงนะคะ นี่อันนี้เงาสวยมาเลยนะคะอันนี้คือเทพสถิตนะคะเทพสถิตจะเป็นไม้ เขาเรียกไม้กาบนะคะแต่ว่าโตมาหลุดกาบได้เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับเทพสถิตสีจะออกส้มๆแดงๆนะคะสวยมากแล้วฟอร์มคอมแพคนะคะอันนี้สาวโพธารามนะคะจะกัดขาว อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยใบกลมๆหมองๆนี่นะคะน่าจะเป็นตับเดือนถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ นี่อันนี้ก็สวย มันล่มครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่ามันอยู่ใต้บ้านนะคะตรงนี้ อันนี้จะเป็น มีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะบอนเก่าอันนี้ได้2ต้นเลยค่ะในกระถางนี้ขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไป80นะคะสีเทพารักษ์นะคะเขาจะพื้นเข้มเม็ดเด่นมากนะคะอันนี้เพชรจรัสแสงนะคะมี3หน่อด้วยกันเลยในนี้นะคะขออยู่ที่80นะคะ นี่มีเปิดด่างมาด้วยนะคะอันนี้จะเป็นขุนสันนะคะขุนสันขออยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับขุนสันไม้ทนแดงนะคะต่อไปอันนี้สวยมากนะคะแล้วก็ทนมากสำหรับพญามัจจุราชนะคะขออยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะพญามัจจุราชโทนจะออกดำแดงนะคะสวยมาก อันนี้ลูกไม้ค่ะสีชมพูเบอร์6นะคะขออยู่ที่80นะคะ นี่พิเศษของใบเขาจะหูดำลงมานิดนึงนะคะสวยมากชายชนนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะชายชน ก็เป็นไม้ป้ายในตำนานนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าชื่ออันนี้พระอิศวรปราบจักรวาลนะคะพระอิศวรปราบจักรวาลสวยมากนะคะนี่ให้ไปต้นละ90 บาทเท่านั้นนะคะพระอิศวรปราบจักรวาล อันนี้9ทับนะคะให้ไปอยู่ที่80นะคะสำหรับ9ทับนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างนะคะนกวายุพักนะคะอันนี้แบบเป็นกอไปเลยนะคะนกวายุพักอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะหนูขออยู่ที่ต้นละอันนี้ขอเป็นกอนะคะขอ100 บาทนะคะหายากแล้วนะคะสำหรับนกวายุพักอันนี้นางกิมิทาเทวีนะคะต้นละ100อันนี้ก็จะเป็นตับนางสงกรานต์นะคะกัดสีแล้วค่ะต้นนี้ออกส้มๆแดงๆนะคะสีสวยขออยู่ที่100 บาทนะคะขอเป็นเบอร์7นะคะเบอร์7สีสดมากเลยนางจามเทวีค่ะต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะใบใหญ่แล้วแดงนะคะ นี่เลย เป็นไม้เก่านะคะ นางจามเทวี อันนี้จะเป็นเขียวจุดแดงเขาแผงมาจาก เศรษฐีเมืองเพชรนะคะ เศรษฐีเมืองเพชรแผงด่าง นะคะ ปกติก็จะเป็นด่าง อันนี้แผง เอ้ยหนูพูดผิดแผงไม่ด่างนะคะ ใครรับนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 40 นะคะ เศรษฐีเมืองเพชรแผงนะคะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิแบบไม่ด่างบ้างนะคะ วันนี้มีทั้งแบบด่างและไม่ด่างมาเลย ไม่ด่างจะเป็นตัวเก่านะคะ ตัวนี้เลย อันนี้นะคะได้2หน่อเลย ขออยู่ที่70ละกันนะคะ70 สวยมากแล้วสีมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นพญาสุรเสนนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะสีหน่อเลยในกระถางนี้ ขออยู่ที่ 90 นะคะพญาสุรเสนคุ้มมากนะคะ แล้วก็พญาสุรเสนกัดสีแล้วนะคะ หน้าเขาจะออกส้มๆแดงๆเลย อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 นะคะ กัดสีกัดหน้าแล้วนะคะ เขาจะเป็นพื้นชมพูนะคะหนุมานเชิญธงค่ะเท้ารำไพนะคะ ต้นละ 70 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะเท้ารำไพไก่แดงนะคะ ต้นละ 100 บาท หน้ามาแล้วด้วยนะคะสำหรับไก่แดง อันนี้เป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ อันนี้เขาจะเป็นไม้เก่านะคะ นี่อยู่ในตับชื่อกรุงเทพมหานครนะคะ ใครสนใจนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะ อันนี้ภูพิงนะคะ หวานมากเลยต้นนี้ ขออยู่ที่ 60 นะคะสำหรับภูพิง เป็นไม้เก่านะคะ ฟอร์มไม้ฟอร์มกลางนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ นี่เลยต้นละ 50 บาทนะคะ เข้มสวยเลย อันนี้สีกาญจนานะคะ จะเป็นเจน1ตอนนี้หนูมีแบ่งทั้งเจน1แล้วก็เจน2เลยนะคะ อันนี้เจน1แล้วใบแข็งทั้งคู่ทนทั้งคู่ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ 120 นะคะ สีกาญจนาเจน1นะคะ เป็นไม้หัว นกน้อยนำโชคนะคะ ต้นละ 80 บาท อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่ใบผิวนะคะ สวยแล้วก็ฟอร์มไม่สูงด้วยนะคะ นกน้อยนำโชคค่ะ อันนี้เป็นเพชรคุ้มนะคะ ต้นละ 70 บาทค่ะ อันนี้เป็นไม้ใบไทยนะคะ เม็ดจะเป็นเม็ดแดงใหญ่ ๆ นะคะ ขุนไก่นะคะ ต้นละ 90 บาทนะคะ ขุนไก่ นี่เลยนะคะ อันนี้เทวกรรมลังรักค่ะ มีหูใต้ใบด้วยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นริมขอบฟ้านะคะ พร้อมหน่อนะคะ ตีว่า2ต้นเลยนะคะ อันนี้กำลังจะกลางนะคะ ขออยู่ที่ 80 นะคะ ริมขอบฟ้า อันนี้จังหวัดกระบี่นะคะ ต้นละ 100 บาท อันนี้ก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะ ตับจังหวัดโทนชมพู อันนี้เทพอมฤตนะคะ อมฤตกัดขาว นี่ขออยู่ที่ 80 นะคะ เริ่มขาวมาแล้วด้วย อันนี้ได้ 2,000 นะคะ อันนี้มหาราชากัดแดงแล้วนะคะ แล้วก็ไม้เก่าไม่มีชื่ออีกหนึ่งต้นนะคะ ขออยู่ที่ 80 นะคะ มหาราชากับบอนเก่าค่ะ อันนี้เขื่อนนะคะเขื่อนป่าสักโทนแดงนะคะ ตอนนี้หนูมีแบ่งครบทั้ง2เขื่อนเลยเขื่อนป่าสักนะคะ แล้วก็เขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนป่าสักให้ไปต้นละ70 บาทนะคะ จะเป็นไม้โทนแดงนะคะ อันนี้แสงกัลปพฤกษ์นะคะ ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้กัดเต็มที่มาเลยนะคะ แสงกัลปพฤกษ์100ค่ะ รัตนพลนะคะต้นนี้ให้ไป70นะคะสำหรับรัตนพลไม้เก่าโทนเข้มๆนะคะ อันนี้จะเป็นศิวาลัยนะคะศิวาลัยฟอร์มนี้ให้ไป70 บาทนะคะ เป็นบอนใบยาวหน้าสวยมากนะคะ นาลีบูรพานะคะ อันนี้ขอต้นละ80นะคะ นาลีบูรพาพร้อมดอก1ดอกนะคะ อันนี้อีเหนานะคะอีเหนา อันนี้ให้ไปอยู่ที่60นะคะ อันนี้ทรพาค่ะพญาควายเผือกในตับรามเกียรติ์นะคะ ขออยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะทรพานะคะ สวยมาก อันนี้นะคะจะเป็นมังกรทองนะคะ100 บาท มังกรทองแผงใบยาวหลุดแข้งนะคะ นี่แต่สวยมากนะคะ ใครเคยเห็นที่หนูถ่ายต้นแม่ให้ชมนะคะ ตกพุ่มดีมากเลย อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่70นะคะ ดารานพรัตน์ไม้ป้ายนะคะม้ากันทกะค่ะ สีมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ในตับพุทธประวัตินะคะ ม้ากันทกะ ได้หลายต้นอยู่เลยนะคะ ในกระถางนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะ ม้ากันทกะ อันนี้จะเป็นนางเกาสุริยานะคะกาสีแล้วด้วยต้นนี้50นะคะ นางเกาสุริยานะคะ ก็จะกัดชมพูตอนเด็กๆพื้นจะเป็นสีขาวนะคะ ไก่ทองนะคะ ต้นละ50 บาท อันนี้ไก่ทองเฉยๆนะคะ ถ้าไก่ทองประเสริฐจะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงอีกชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้หนูมีแบ่งพร่างกับพราวด้วยนะคะ พร่าง60นะคะ นี่อันนี้พร่างบัวหิมะนะคะ สวยมากน่ารักมากเลย อันนี้ขอ60 บาทนะคะ กัดชมพูแล้วด้วยนะคะ บัวหิมะค่ะ อันนี้โฉมปานนะคะ อันนี้ขอต้นละ60นะคะโฉมปานไม้เก่า แล้วก็จะมีพราวนะคะพราวอยู่ที่70นะคะ ได้ทั้งพรางทั้งพราวเลย วันนี้มีแบ่งทั้งคู่เลยนะคะเผื่อใครสะสมอยู่ องค์หญิงทอฝันนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ70นะคะ ป้ายมาแล้วด้วยนะคะ องค์หญิงทอฝันก็เป็นไม้ป้ายนะคะ นี่เป็นนางรากสดป้ายนะคะ กระถาง5นิ้วนะคะ น่าจะ5นิ้วหรือประมาณ 5.5 ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นไม้หน่อด้วยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่160 บาทนะคะ อันนี้กำลังสวยเลยมะควานลังสรรค์นะคะกำลังแทงหน่อด้วยนะคะ เป็นกอได้เลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 290 บาทนะคะสำหรับมัคควานหลังสันฟอร์มกอนะคะหน่อกำลังแทงเลย อันนี้เป็นมนเทียนทองฟอร์มกอนะคะ ได้หลายต้นเลยกอนี้นะคะ ใครชอบนะคะ หนูขออยู่ที่กอนี้550 บาทนะคะ550คือคุ้มมากนะคะ เอาไปทำกอได้เลยแล้วสีเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูวางให้ชม สีเขาเต็มเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลย มนเทียนทองนะคะ เป็นไม้ใบยาวกัดออกส้มๆแดงๆหอกสตะโลหะนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะ หอกสตะโลหะเป็นไม้กาบที่สวยมาก แล้วอันนี้กัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นมหาราชนะคะ มหาราชจะเป็นไม้ป้ายนะคะ อันนี้ขออยู่ที่100 บาท ป้ายสวยป้ายชัดก้านจะออกแดงละเลือด้วยนะคะ มหาราชค่ะ อันนี้ลูกไม้ค่ะเหลืองส้มนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ เปิดสวยมากนะคะ ไม้นอกตู้นะคะ ใบจะมอมหน่อยนะคะต้นนี้ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ลูกไม้เหลืองส้มนะคะ อันนี้นิลเสนค่ะ ไม้เก่านะคะ นิลเสนสุรเสนนะคะ ตับเดียวกันนะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ นิลเสนเอาเพียงดิน วันนี้มีมาแบ่งอีกหนึ่งกอนะคะ น่าจะหมดแล้วค่ะกอสุดท้ายนะคะ โอ้โหอย่างแน่นเลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่70นะคะ ดาวเพียงดินนะคะ เป็นไม้เก่าหายากแล้ว พื้นจะเป็นสีเขียวจุดแดงนะคะ พอโตขึ้นพื้นจะกัดออกอมส้มๆแดงๆนะคะ อันนี้นางรากสด อันนี้จะเป็นแบบป้าย2หน่อนะคะ ขออยู่ที่130 บาทนะคะ นางรากสดป้ายนะคะอันนี้ได้2หน่อไปเลยนะคะ อันนี้คือนารีช่ำช้อยนะคะ นารีช่ำช้อยไม้ใบยาว อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ นารีแช่มช้อยนะคะ ตับเดียวกับนารีบูรพานะคะ แต่ไม้อันนี้จะเป็นทรงใบยาวสีเหลือบๆนะคะ เจ้ากรุงอังวะนะคะ อันนี้ให้ไป50นะคะ เจ้ากรุงอังวะ อันนี้จะเป็น หางหงโบราณนะคะ นี่เหมือนหลอดกำลังจะมาแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะ มีต้นเดียวเผื่อใครสะสมอยู่นะคะสำหรับหางหงโบราณจะเป็นไม้เก่ากัดออกขาวชมพูเขียวนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้คือรักเธอเสมอนะคะ ไม้หายากแล้วค่ะ อันนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ ฟอร์มจะไม่สูงนะคะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ชื่อว่ารักเธอเสมอนะคะกวนอูนะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่80นะคะสำหรับกวนอูเป็นไม้โทนแดงนะคะ อันนี้นางรากสดแผงแดงนะคะ ขออยู่ที่80 บาทนะคะ ได้2หน่อด้วยกันเลยนะคะ ในกระถางนี้คือคุ้มมากแล้วเขาจะแดงทั้งใบใบยาวนะคะ สีสดสวยอันนี้นายเมือง100 บาทนะคะ ตับวีรชนนะคะ นี่แล้วก็ตับนี้ก็จะมีนายดอกรักกับนายทองเหม็นกำลังออกอยู่นะคะเผื่อใครสะสมนะคะแล้วก็สายพันธุ์อื่นๆในตับวีรชนเดี๋ยวก็จะมีทยอยออกมาเรื่อยๆเลยนะคะติดตามก่อนได้นะคะอันนี้จะเป็นสุมาอี้นะคะสุมาอี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสุมาอี้ก็จะเป็นไม้กัดสีเหมือนกันใบยาวกัดแดงนะคะ อันนี้เป็นกอเลยค่ะ100นะคะสุมาอี้อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะต้นนี้ขอ70นะคะ ต้นอย่างแข็งเลยนะคะสำหรับเทพเทวฤทธิ์ก็เป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ นี่เลยวันนี้อาจจะลมแรงนิดนึงนะคะพี่ๆในกล้องก็น่าจะได้ยินเสียงลมอยู่นะคะธิดาแม่กองนะคะต้นละ100อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบใหญ่ๆนะคะเวลาโตขึ้นเม็ดจะเป็นเม็ดแดงใหญ่นะคะอันนี้ใบกลมจังหวัดราชบุรีนะคะราชบุรีมีเม็ดทั่วเลยนะคะออกโทนแดงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับจังหวัดราชบุรีนะคะอันนี้ลูกไม้นะคะกระดูกดำอันนี้ให้ไปอยู่ที่160 บาทนะคะสวยมากเส้นใบเขาชัดตัดกับพื้นใบออกแดงนะคะม่วงจรัสสกุลนะคะอันนี้ฟอร์ม1ใบ1หลอดนะคะเดี๋ยวย่าต้นเขียวๆหนูถอนให้นะคะอันนี้ขออยู่ที่80นะคะม่วงจรัสสกุลเป็นไม้โทนม่วงนะคะ อันนี้มหาดไทยนะคะต้นละ90 บาทนะคะมหาดไทยเป็นไม้โทนเข้มนะคะนี่มีเม็ดปะปายนะคะตับเดียวอันนี้ก็จะอยู่ตับเดียวกับพญาขอมเลยนะคะนี่เป็นพายจันนะคะพายจันอยู่ตับขุนช้างขุนแผนป้ายเขียวนะคะสีหวานๆหน่อยแล้วก็เป็นเทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์จะเขียวกัดชมพูนะคะจะกัดแบบชมพูทั้งใบเลยเหมือนพลาสติกเลยนะคะพอกัดแล้วนะคะจะไม่มีความเขียวเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะพายจันแพ็คคู่กับ เทพอมรินทร์นะคะพระยานาคราชนะคะไม้กาบอันนี้ให้ไป50นะคะสำหรับพญานาคราชนี่สุวรรณภูมิหน้าเงานะคะหนูเจอมาอีกหนึ่งต้นนะคะเป็นไม้เก่าหายากแล้วหน้าเขาจะแดงเงาทั้งใบนะคะอันนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะสุวรรณภูมิอันนี้ก็ลูกไม้นะคะสีสวยมากตอนเด็กๆเป็นสีเขียวนะคะนี่อันนี้คือกัดสีโตเต็มที่แล้วค่ะขออยู่ที่80 บาทนะคะขอเป็นลูกไม้รหัสเบอร์1นะคะต่อไปอันนี้ตะละแม่กุสุมานะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะกุสุมาจะเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์นะคะโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะโทรได้ add ไลน์ได้หรือว่ารับชมเพิ่มเติมคลิปอื่นๆได้เลยนะคะย้อนหลังรับชมได้ทุกคลิปค่ะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ